วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดำเนินสะดวก ดำเนินการจัดอบรมโครงการ ฝึกอบรมพัฒนาอาชีพ และพัฒนาบุคลิกภาพสตรี อำเภอดำเนินสะดวก ภายใต้การสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภท งบอุดหนุน โดยนายชุษณิษฐ์ ประจวบวัน นายอำเภอดำเนินสะดวก ได้อนุญาตให้มีการจัดอบรม และได้พบปะเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมในวันนี้ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติอำเภอดำเนินสะดวก โดยมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า มีการเว้นระยะห่าง และไม่เปิดแอร์ในห้องประชุม โดยมีนางกิตรวี อภิสินรุ่งโรจน์ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอดำเนินสะดวก เป็นประธานเปิดโครงการกล่าวพบปะ และนางสาววิชญา อนันตสาวภาพ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ดำเนินการจัดกิจกรรมและกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ ในการจัดโครงการ เพื่อเป็นการพัฒนาไปสู่การสวัสดิภาพและสวัสดิการให้แก่สตรี ได้มีความรู้ การตัดสินใจในการประกอบอาชีพ รวมถึงพัฒนาศักยภาพโดยส่งเสริมให้สตรี มีการพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อเป็นการพัฒนา โดยการดำเนินกิจกรรมในวันนี้ เป็นการฝึกปฏิบัติการจัดดอกไม้ ในรูปแบบแจกัน และรูปแบบอื่นๆ ที่สามารถนำไปวางไว้ตามมุมต่างๆของบ้าน โดยมีนายพลกิจ น้อยชิน พร้อมคณะวิทยากรจากภาคเอกชน เป็นวิทยากรในการสอน มีกลุ่มเป้าหมายตัวแทนสตรีแต่ละตำบลที่ให้ความสนใจเข้าร่วมอบรม และมีประธานสตรีแต่ละตำบลเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ครุ่นคิดวุ่นวายไม่คลายสับสน จะขอติดตามด้วยความอดทน หญิงอื่นไม่สนขอเดินตามเธอ น่ารักน่าถนอมที่ตรอมใส่ใจ ส่งยิ้มให้ไปนะทำไม่สน หากแม้นเกรงใจก็เดินด้วยคน ถึงเดินตากฝนยอมทนตามเธอ อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจมันเผลอรักเธอเต็มสวง หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไป